สวัสดีค่ะพบกับดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ 14-20 มีนาคม 2565 ให้กับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ โดยช่องของแพรวพยากรณ์นะคะ จะใช้หลักการดูดวงตามแบบลัคนาโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีธนูในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณโคจรไปอยู่ในภพสหชาค่ะ ส่วนดาวพุธที่เป็นดาวเจริญการงานโคจรไปอยู่ในภพพันธุได้มาตรฐานเป็นประแล้วก็เป็นนิจร่วมกับดาวพระอาทิตย์นะคะ ที่เป็นดาวเจริญภพสุภะได้มาตรฐานทางโหราศาสตร์เป็นอุจจาวิราชค่ะ การงานของคุณในสัปดาห์นี้นะคะ ยังเยอะอยู่นะคะ และอาจจะเป็นงานที่ต้องไปช่วยคนอื่นด้วยค่ะ หรืองานในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นงานที่ต้องไปทำร่วมกันเป็นกลุ่มนะคะ เพราะว่าดาวการงานโคจรเป็นนิจนั่นเองค่ะ แต่โดยรวมแล้วถือว่างานยังดูมีความปลอดโปร่งดีนะคะ ได้รับการสนับสนุนด้วยดีค่ะและดาวการงานของคุณก็ยังอยู่ร่วมกับดาวสุภานะคะ ที่หมายถึงการได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีธนูในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณโคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีค่ะ การเงินของชาวลัคนาราศีธนูยังมีความมั่นคงดีนะคะ คุณจะมีรายได้เข้ามาจากหลายทางค่ะ และนอกจากนี้ในเรือนการเงินของคุณก็ยังมีดาวอังคารโคจรเป็นมหาอุดนะคะ อยู่ร่วมกับดาวศุกร์คู่มิตรด้วย ดาวศุกร์นั้นได้มาตรฐานเป็นเทวีโชคค่ะมีโอกาสจะมีโชคดีจากการลงทุนนะคะ การลงทุนจะประสบความสำเร็จค่ะ แต่ว่าดาวเสาร์กับดาวอังคารแล้วก็ดาวศุกร์นั้นเป็นดาวคู่ศัตรูคู่วิบากคู่ขัดแย้งกันนะคะ ส่งผลให้คุณก็มีรายจ่ายจุกจิกเข้ามาด้วยเช่นกันค่ะ ทำให้คุณจะมีรายได้เข้ามาจากหลายทาง แล้วก็มีรายจ่ายเข้ามาจากหลายทางด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนความรักของคุณโคจรไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ในภพพันธุค่ะ ดาวพุธที่มาอยู่ในตำแหน่งภพพันธุนี้นะคะ ได้มาตรฐานเป็นประและก็เป็นนิจนะคะส่งผลให้ในช่วงนี้คุณกับคนรักของคุณนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันค่ะ ตัวคุณเองก็มัวแต่ยุ่งอยู่กับในเรื่องของงานนะคะ ส่วนคนรักของคุณเองก็อาจจะยุ่งในเรื่องของเรื่องส่วนตัวค่ะทำให้ไม่ได้มีเวลาเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีธนูที่มีคนรักหรือว่ามีคู่อยู่แล้วนะคะ ทั้งคู่ของคุณแล้วก็ตัวคุณเองนะคะถ้าพยายามเอาใจใส่ซึ่งกันและกันให้มากหน่อยนะคะ ส่วนคนที่ยังโสดนะคะ หากมีใครเข้ามาในช่วงนี้ก็ให้ดูใจซึ่งกันและกันยาวๆหน่อยนะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ